วันนี้เรามาปลูกทุเรียนกันนะคะ นี่นะ วันนี้มาปลูกทุเรียนค่ะ เดินท่อแล้วก็ ปลูกนะคะ วิธีปลูกก็คือ พื้นที่นะ ที่เขาจะไถไว้อย่างนี้แล้วก็ วางทุเรียน แกะถุงนะคะแล้วก็วางไม่ให้ดินแตก จากนั้นก็เอา ดินด้านข้างนะคะโอบพูนขึ้นเลยอย่างแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็เราก็จะต่อท่อทำสปริงเกอร์รถนะคะ อันนี้แบบว่าดินแฉะมากเลยนะ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกแรงมากเลยนะคะ นี่เราจะปลูกทุเรียน อันนี้คือปลูกได้แล้วประมาณ 20-30 ต้นเนาะ ทั้งหมดก็ประมาณ 50-60 ต้นนะคะ ที่นี่นะ พื้นที่ก็ไร่กว่าๆนะคะ ไม่ได้เยอะ ไม่ถึง2ไร่นะคะ 4 ร่อง 4 ร่องสวนนะคะ มีน้ำแบบนี้ เครื่องสูบน้ำที่ใช้ก็จะเป็น ที่ใช้จุ่มลงไปในคลองแล้วก็ดูดขึ้นมา เป็นเครื่องเล็กนะคะ ไม่ต้องเจาะน้ำเพราะว่ามันมีน้ำในร่องแบบนี้ นี่ด้านข้างก็จะเป็น ทุ่งนา นาข้าวนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย จะมีทุเรียนต้นโต มีลองกอง มีมังคุดนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะ แต่แดดร้อนมาก ตอนบ่ายก็ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่า วันนี้เราลุยงานแต่เช้าเลยนะคะ เรามาปลูกทุเรียนกัน ถ้าฝนไม่ตกตอนเย็น เดี๋ยวเราจะทำคลิป แบ่งปันบอนสี ให้ได้ชมกันด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เรา มาสวนทุเรียนนะคะ อันนี้เป็นต้นทุเรียนที่อายุประมาณ หลายปีแล้วนะ อันนี้ก็ ที่ผ่านมา ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็ได้เก็บทุเรียนกันไปบ้างแล้วนะคะ ผลผลิตก็โอเคเลยค่ะ อาจจะไม่ดกมากนะคะ แต่ว่าก็ได้เยอะอยู่ได้ขายอยู่นะคะ เนี่ยน้ำก็จะมีในร่องสวนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะต่อเป็นสปริงเกอร์รถเนาะ อันนี้คือปลูกแล้วบ้างนะคะ พื้นที่ตรงนี้เป็นร่องสวน เมื่อก่อนจะเป็นร่องสวนผลไม้ผสม มีหลายอย่าง เป็นของคุณตานะคะ คุณตาทวด พอดีเขาเพิ่งแบ่งกัน เพิ่งแบ่งให้แม่ของบุ้ง แกก็เลยโละมะพร้าวนะคะ เพราะว่ามะพร้าวสูงมากนะ สูงแบบนั้นเลยนะคะ สูงมาก ก็โละออกแล้วก็ ปลูกทุเรียนนะคะ ส่วนทุเรียนต้นที่แบบ อายุเยอะมากๆอ่ะ อายุแบบกี่ปีนะ30 ปี เกือบ30 ปีนะคะนู่นนะคะ ต้นทางฝั่งด้านนู้นเป็นทุเรียนต้นที่มีอายุเกือบ30 ปีนะคะ ทางด้านโน้นนะคะ ปลูกตั้งแต่ก่อนบุ้งเกิดอีกนะ น่าจะเป็น30 กว่าปีนะคะ ก่อนบุ้งเกิด น่าจะกว่า30 กว่าปี เพอๆอาจจะเป็น40 ปีด้วยซ้ำนะคะ ทุเรียนทางด้านโน้น ต้นสูงค่ะ สูงมาก เมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วเราต้องจ้างให้เขามาเก็บนะ เพราะว่าสูงมากๆเลยนะคะ ทุเรียน แล้วเราก็ไม่ได้ชำนาญด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเราปลูกเพิ่มนะคะ ปลูกเพิ่มเติมกัน บรรยากาศดีมากนะคะ เป็นสวนผลไม้ด้านข้างก็จะมีของเจ้าอื่นเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้เข้าสวน1 วันนะ ปกติบุ้งก็ไม่ได้ค่อยได้มานะคะ เพราะว่าจะอยู่แต่สวนบอนสี วันนี้ก็พามาชม ทุ่งไร่ทุ่งนา ทุ่งสวนผลไม้กันบ้างนะคะ เขาจะทำเป็นร่องแบบนี้ ตอนบุ้งเด็กๆน่ะ แกเคยปลูกส้มเขียวหวานด้วยนะ อันนี้อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ คุณตา ปลูกทุเรียนเป็นเจ้าแรกๆของพื้นที่แถวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาทำคลิปขายบอนสีกัน ถ้าฝนไม่ตกนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกหนักมากนะคะ ก็ให้พี่กบทำคลิปก็ได้ไม่นานเนาะ พอพี่กบทำคลิปเสร็จก็ฝนตกมาหนักมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องบ้านสวนบอนสี ศศิภาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องขอตัวไปต่อท่อปลูกทุเรียนกันต่อนะ เพราะว่าวันนี้ให้คนมาช่วยอีกหนึ่งคนนะคะ แล้วก็ทำกันเป็นงานครอบครัวนะ มีพ่อของบุ้งแล้วก็พี่กบแล้วก็บุ้งนะคะ ช่วยกัน เดี๋ยวไปปลูกทุเรียนกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ